สองข้างก็ทำปกติแหละครับ แต่เมื่อคืนเนี่ยปกติก็ทำทางเดินตรงกลาง
เออ
เมื่อคืนพอฝนตกปุ๊บน้ำมันท่วมสองข้างเขาก็เข้าออกไม่ได้
เออ
ครับ ตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเอาแผ่นปูนครับ แผ่นปูนทำทางเดินเข้าไปข้างในก่อน
อ๋อเอาวางไปได้ใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วในนั้นเดือดร้อนเยอะไหม ความยาวเยอะไหมเนี่ย
ก็ บ้านจะมีอยู่ประมาณ3-4หลังครับ แต่ว่าจะเป็นพี่น้องกันหมดเลยครับ แต่ว่าตอนนี้คือถ้าเขาทำทางออกทางปูนเข้าออกได้เนี่ยก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ ครับ
หนูระวังค่ะ เดินไปทางไหนดี โอเค ไป มาตลอด แต่ทีเนี้ยข้างในอะค่ะ ขออยากทราบค่ะเพราะว่าข้างในเขาขุดลึกมาก แล้วข้างในเห็นช่างบอกว่าตรงเนี้ย คือมันจะเป็นแอ่ง ข้างในจะเป็นแอ่ง ถ้าเกิดว่าข้างหน้ามันสูงกว่าข้างนอก คืออยากทราบว่าเห็นช่างเขาบอกว่าทำแผนถึง อีก4 เดือนนะเข้าแผนแล้วตรงบริเวณเนี้ยค่ะที่รอยต่อ
อ๋อที่มันต่ำ
ข้างในอะค่ะ ตอนเนี้ยถ้าทำเสร็จจะต่ำกว่าเยอะเลย
ข้างในต่ำ
แต่ท่อตรงเนี้ยมันสูงแล้วมันเป็นท่อเก่าที่มีขนาดเล็ก
ใช่ เพราะตรงนี้มันสูงไงข้างในมันต่ำแล้วก็ทำยังไงเข้าแผนได้แล้วจะแก้ข้างหน้า
มีแผนเข้าแผนข้างหน้าเนี่ยค่ะภายในอีก4-5
หรือทำ
เดือนนี้ ก็เลยอยากถามว่ามันจะ4-5 เดือนจริงไหมเพราะว่าไม่งั้นถ้าเวลาฝนตกน้ำมันจะท่วมในหมู่บ้านที่ทำใหม่
ต่ำกว่าใช่ไหม ตอนเนี้ยเขาขุดท่อไปนะลึกมากทีนี้พอมันมาเชื่อมกับตรงเนี้ยทางนี้มันสูงเขาเลยถามว่าแล้วน้ำจากข้างในจะออกยังไงแล้วเด็กเราไปบอกเขาบอกว่าทำแผนไว้แล้วอีก4-5 เดือนจะทำต่อมีจะทำให้ก่อน
ค่ะ
คือมาทำทางให้ก่อนแต่ว่าไอ้โครงการนั้นเดี๋ยวเขามาทำต่อเดี๋ยวยกจะไปเร่ง
ค่ะ ค่ะ อ๋อขอบคุณมากเลยนะคะเพราะว่าอันนี้มันตกสำรวจมาตั้งนานแล้วค่ะแล้วเพิ่งได้ถนนเนี่ย
เข้าใจเพราะว่าเขา คือเขาคงไม่ตกสำรวจอะค่ะปัญหามันเขาแก้โจทย์ไม่ได้ไง
ค่ะ
อย่างสมมติว่าเขาทำแล้วเนี่ยข้างหลังมันต่ำเขาก็ตอบโจทย์ตรงนี้ไม่ได้ว่ามันต่ำแล้วจะกลับไปทำเอาน้ำไปขังไว้ข้างในใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาคงทำยากอะแต่ตอนนี้เขาคงหาทางแก้แล้วล่ะ
ค่ะ
คือที่ส่วนใหญ่ที่ล่าช้ากันที่เขาส่วนใหญ่แบบเนี้ยแก้ปัญหาไม่ได้เพราะว่ามันลุ่มกว่าข้างบน <laughs> มันเอามาลำบากแต่เดี๋ยวเขามาแก้ไขเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีก2-3 วันเนี่ยผอ.จะประกอบ นะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าโครงการถาวรเดี๋ยวอีกโครงการนึงลงเนาะเดี๋ยวมาเชื่อมต่อตรงนี้
ค่ะ ยังไงต้องฝากด้วยค่ะ
อดทนนิดนะอดทนนิด
มีจากท่อกลางเนี่ย มันมีน้ำไปทางบึง
ปัญหาคือน้ำมันล้นจากท่อกลางมาท่อใหญ่นะท่อเมนใหญ่ มันล้นออกมาแล้วมันก็ทะลักออกมาทางด้านนี้ ซึ่งมันไม่เคยเป็น
ก็ทางเจ้าของบ้านที่เดือดร้อน ก็คงโทรแจ้งทางช่างช่างก็คงมาแก้ไขเบื้องต้นไปก่อน แต่วันนี้เนี่ยเราลงสำรวจพื้นที่ ก็เนื่องจากเมื่อกี้คุณลุงก็บอกแล้วว่ามันไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน ก็ขอเรียนว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนสร้างใหม่คอนกรีตพร้อมท่อ แล้วก็เพิ่งเสร็จมาได้สักเดือน2เดือนนะคะ ยังไม่เคยเจอฝนเลย แล้วก็การสร้างถนนแต่ละครั้งเนี่ยสิ่งแวดล้อมมันก็จะเปลี่ยนไปด้วย ระดับมันก็เปลี่ยนไปด้วย ทีนี้พอดีว่าพอเส้นนี้เสร็จอย่างเมื่อกี้ที่คุณลุงบอกว่าเส้นโน้นมันไหลเข้าย้อนมาเส้นนี้ทางช่างเองนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ลงมาสำรวจด้วยกันด้วยว่ามันจะได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ลงมาดู แล้วก็ที่บอกว่ามันมาจากเส้นโน้นก็จะลองไปลอกดู ถ้าหากว่ามันเป็นปัญหามาจากเส้นโน้นจริง ก็คงหาทางแก้ไขกันต่อไป แต่ทีนี้ทางนี้ก็บอกว่าเส้นนี้ก็ระบายดีนะคะ แต่ว่าเวลาฝนตกแล้วเส้นโน้นมันย้อนกลับมาเดี๋ยวเราก็มาดูปัญหานะคะ ซึ่งวันนี้ช่างก็มาด้วยนะคะ มาดูให้เห็นข้อเท็จจริงว่าสรุปแล้วมันเป็นอะไร การสร้างถนนเนี่ยค่ะ สร้างหนึ่งครั้งสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนไปด้วย จากที่ต่ำเดือดร้อนลงไปอีกเพราะถนนสูงขึ้น เพราะฉะนั้นบางทีมันก็ต้องแก้กันไปเรื่อยๆค่ะ อย่างเมื่อกี้ไปมาก็เหมือนกัน พอสร้างเสร็จปั๊บข้างในต่ำแล้วจะเอาน้ำออกอย่างไร แต่ว่าพอไม่สร้างก็ไม่มีถนนแล้วก็ไม่มีเส้นท่อระบายน้ำด้วย บางครั้งระดับมันก็จัดยากเหมือนกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวหาทางแก้ไขให้นะคะ เทศบาลมันมีศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์อยู่แล้วและขณะเดียวกันตอนนี้สมาชิกสภาเทศบาลเนี่ยนะคะลงพื้นที่อยู่แล้วสามารถร้องได้เลยเพราะถนนนี้เป็นถนนของเทศบาล เพราะฉะนั้นร้องไปตรงไหนเขาก็ต้องร้องเข้าเทศบาลอยู่ดีนะคะ ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยเราลงดูอยู่แล้ว แล้วมันเขตความรับผิดชอบนะคะ เพราะบางครั้งเนี่ย ทางผู้เดือดร้อนเองก็ไม่เข้าใจว่ามันทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เราจึงต้องลงมาดูเองว่ามันเกิดจากอะไร บางครั้งท่ออุดตันมันก็เป็นได้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ค่อยๆแก้กันไป ปัญหาที่เกิดก็คงแก้ได้มั้งนะคะ ถ้าเราตั้งใจแก้ ก็ขอเรียนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตเทศบาล ช่วงนี้กำลังเข้าฤดูฝน เราทำถนนปีหนึ่งเป็นหลายสิบเส้น แต่เราก็ไม่รู้ว่าณเส้นใดที่ทำไปแล้วมันเกิดปัญหาอีก เพราะบางครั้งทำไปปั๊บแทนที่จะผลดีกลับกลายเป็นว่าแถวนั้นถูกน้ำท่วมขัง เนื่องจากถนนสูงกว่าพื้นที่บ้านตัวเองอาศัยอยู่ ก็ต้องหาทางแก้ไขกันไปนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะตรงนี้ ช่างมาด้วย แล้วพวกเราสมาชิกสภาเทศบาลนั่นเองลงมาดูเอง ก็คงหาทางแก้ไขต่อไปนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกเยอะนะคะ ประมาณอย่างนั้น
ครับก็ก่อนอื่นขอชี้แจงนะครับถนนเส้นนี้นะฮะ ระดับเนี่ยก็จะเท่ากับถนนหลัก ซึ่งจะมีหัวกระท้าย2เส้นนะฮะ แล้วก็ได้รับการร้องเรียนจาก พี่น้องประชาชนที่เราจากผลกระทบจากการทำถนน เบื้องต้นเมื่อเช้าช่างคุมงานได้มาตรวจสอบ เรื่องของระดับท่อเราก็ ท่อน้ำเราเนี่ยไม่ได้วางถูกต้องตามแบบนะฮะ แล้วก็มีการไหลไปดูท่อระบายน้ำหลัก เราได้ตรวจสอบแล้วท่อระบายน้ำหลักเนี่ยบ่อพักเนี่ย ซึ่งยังไม่ได้รับการลอกท่อ น่าจะประมาณ5 ปีละ5 ปีขึ้นไป เบื้องต้นเนี่ยได้ประสานกับทางทีมช่างสุขา เดี๋ยวจะนำรถลอกท่อระบายน้ำเข้ามาลอกท่อระบายน้ำหลักนะครับ เพื่อให้อัตราการไหลของน้ำเนี่ยได้ดีขึ้นครับ ในช่วงฝนตกหนักๆคือจะมีผลกระทบ ขอบอกว่าจะมีผลกระทบเฉพาะตอน ฝนตกหนักๆเท่านั้นนะครับ ฝนตกปกติก็สามารถระบายน้ำ จากบ้านเรือนได้ปกติครับผม
ลองไล่
พอน้ำนี่มันย้อนขึ้นมาเลยนะฮะ เข้าไหลเข้าไปในนี้เลย
มันพ้นมาดิมันเต็มกว่าเขาใช่ไหมมันก็มาตรงนี้กันอัดมา
ใช่เขากำลังไล่ลอกอยู่ลองดู
มันไม่ทันหรอก
อันนี้ที่เขาหมายความว่าคือปลายทาง
มันล้น
ที่ต่ำนะมันตันไหม
กำลัง
แล้วเหมือนล้นแล้วมันย้อนกลับมา
กำลังลอกกำลังลอก
กำลังลอก